อย่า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  <laughs> เฮ้ย อ้าวสวัสดีครับ โอเค นักรบแปลงตูด ลากันบอล ฟอดลอต้า นะครับนักรบแห่งตูด <laughs> นักรบแห่งตูด ถอดออกให้หมดเลย <laughs> นักรบแห่งตูด เนี่ยครับเราเป็นนักรบแห่งตูด
ช่วงวันหยุดยาวๆหลายบ้านมักจะโดน
มันไม่ได้มันไม่ได้ครับ บอกแล้วกูคือเกย์ในตำนาน
ขอบคุณนะไม้ก็ไปมาด้วยกันขอบคุณเยล
เอ๊ะเก็บของอะไรวะโอเค เอาชุดมึงอะเอาคืนไป เอากางเกง เสื้อ เอาไป โป๊โป๊ โป๊ โอ้โป๊เลย เป็นเกมที่สุดยอดที่สุดใน3โลก